สวัสดีครับ พบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 ครับ หรือสแกน QR Code ชอบองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 33 นะครับ เริ่มรายการแรกเลยนะครับ ตรงนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนี้ก็จะมีคราบดินคราบไข่นะครับ ตามองค์ สมเด็จองค์แรกนี่คิด300 บาทพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานวัดระฆังนะครับ แป๊บนึงครับ แสงเยอะเกิน มีคราบฝ้าคราบไข่ขึ้นนะครับ ความเก่าองค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีคราบดินกุนะครับ แต่ไม่ทราบพิมพ์นะครับตรงนี้ คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ 6 ชั้นนะครับ เนื้อผงแขนลึกๆอกลึกๆครับ หูชัดครับ จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับ มีรอยนิ้วมือบางๆนะครับ คมชัดลึกหูนี่ชัดมากเลยครับ ฐานนะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับ คิดว่าเป็นนอกพิมพ์นะครับ พิมพ์7ชั้นนอกพิมพ์ มีรอยกดนิ้วมือด้านหลังครับ เนื้อยุบหดย่นนะครับ สภาพใช้นะครับองค์นี้ สึกไปเส้นซุ้มสึกไปนะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆสนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อรอดนะครับ เหรียญโลหะ ผสมนะครับ คิด300พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อผงชุบลัก ไม่ทราบที่นะครับ นี้คิด300พร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปากน้ำครับ คราวก่อนมีลูกค้าปิดไปแล้วครับ ส่งไปแล้วแล้วก็ ไม่ได้รับนะครับ นี่ก็เลยตีกลับมาก็เลยเอามาลงใหม่ครับเพราะ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะครับ เป็นลงรักด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เหมือน ลงรักไปรอบนึงแล้วมันร่อนเขาก็เลยลงมาลงรักด้านหน้าใหม่ องค์นี้คิด300พร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาสองหน้าเนื้อสำริดนะครับ องค์เล็กมากเลยนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูครับ เหรียญ25 สตางค์นะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาได้นะครับ ครับ ความเล็กของพระ ตะไบด้านล่างนะครับ ปิดตาองค์เล็กคิด500พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นปิดตาเหมือนกันครับ ลงรักลงชาตินะครับ ปิดตานี่มี3หน้านะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดครับ ปิดตานี่ครับ ก็มีห่วงด้านบนนะครับ ไม่รู้ที่ครับ แปลกดีครับ แปลกๆเก่าๆครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อตะกั่ว สนิมไขขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือหลวงพ่อทองนะครับ องค์นี้คิด500พร้อมส่งครับ รายการต่อไปครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ลงกุ เป็นพระลงกุนะครับ องค์นี้คิด300พร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆสนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 หรือสแกน QR Code นะครับ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปรูปนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ